สวัสดีครับพบกับช่องศรีชมพูกับแอดมินศรีชมพูครับผมตอนนี้ก็เป็น คืนก่อนหวย ออกนะครับก็คือพรุ่งนี้ก็คือวันนี้แหละวันนี้หวยออกแล้วอันนี้เป็นนั่งทำประมาณตอนตี 2นะครับ หลังจากที่ พาลูกนอนแล้ว <laughs> ไม่ใช่หรอกก็ นั่นแหละครับช่วงเวลาที่ ว่างนะครับก็มานั่งทำนะครับนั่งทำโพย ต่างๆให้นะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับตอนสัก4 โมงนักหวยก็ออกแล้วนะครับบ่าย 3 กว่า4 โมงนะครับก็ อยากให้ขอให้ทุกท่านนะครับถูกรางวัลกันทุกคนนะครับจะได้มีเงินมีทองใช้นะครับวันนี้บทเรียนต่างๆนะครับผม ในคลิปนี้มิน มาเก็บตกแล้วกันเก็บตกโพยต่างๆที่มินยังไม่ได้ลงให้แล้วที่ลงประจำแต่ว่ายังไม่ลงให้นั่นเองนะครับผมว่าที่พูดคุยกันไว้นะครับในหลายๆโพยนะครับที่ลงประจำแต่ว่ายังไม่ได้ลงนะครับ โพยแรกเราเริ่มด้วยอาจารย์เต๋าก่อนละกันครับอาจารย์เต๋าเนี่ยงวดก่อนบนเข้านะบนเข้าเข้าบนแล้วก็เข้าบนเข้าล่างอะไรเงี้ยสลับกันมาค่อนข้างเข้าเดินดีแหละเดินดี เราเท้าความนิดนึงของอาจารย์เต๋าเนี่ยก็คือในช่องเดิมนะหวยมาทุกวันเนี่ยอาจารย์เต๋าเข้ามาคอมเมนต์อยู่นะครับเข้ามาคอมเมนต์อยู่เรื่อยๆนะครับว่านี่เป็นโพยจริงโพยปลอมอะไรประมาณอย่างนี้นะครับแต่ช่องศรีชมพูยังไม่เห็นอาจจะไม่ตามมา <laughs> ช่องเดิมก็โดนระงับไปแล้วนะครับผมอาจารย์เต๋าเข้ามานะครับ โอเคนะครับผมผลรัฐบาลนะครับ1 มีนาคมนะครับ65บนนะครับทุนนั้นทุนนี้น่าเป็นของจริงแล้วแหละนะครับผมตอนท้ายเนี่ย ให้เป็น630 530นะครับแล้วก็580แล้วก็650นะครับบนก็ให้0นะครับก็มี30 50แล้วก็80ถ้าเป็นชอบนะทำที่ตัวเต็งกันไว้นะฮะ ที่ ตอนของช่องนะถ้าสูตรของเอ็นอ่ะมันคงได้750นะครับแล้วก็ล่างเนี่ยคงได้25นะ ศาสตร์มืดศาสตร์มืดใช้ศาสตร์มืดจริงๆ ไม่ใช้ศาสตร์มืดในการคำนวณจริงอ่ะโอเคนะครับผมขออาจารย์เต่านะครับก็ประมาณนี้ถ้าชนกับความมีนะก็จะเป็นที่50นะครับ50ก็ส่วนเหมือนกันเพราะหลังๆเนี่ยศูนย์มาบ่อยนะครับจริงๆแอดมินเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเลขศูนย์เลยแต่มันมาบ่อยจริงๆนะครับในช่วงที่ผ่านๆมาน่ะ เป็นหนึ่งตัวที่แบบ จัดเป็นเลข อาจจะเริ่มจัดเป็นเลขไหลได้แล้วนะ <laughs> ศูนย์นะแล้วก็คู่กับตัวอื่นประมาณอย่างนั้นนะครับผมอันนี้ก็คือชุดของอาจารย์เต๋านะครับมาดูคำชะโนดกันบ้างคำชะโนดก็ลงให้ทุกงวดเหมือนกันนะครับ385นะครับแล้วก็62งวดนี้นะครับ บางครั้งคำชะโนดเนี่ยก็จะออกเป็นแบบเลขหน้าเลขหลังอะไรเงี้ยก็จะวนๆดูนะครับผมอาจจะไม่แบบตรงๆแต่ว่า อาจจะแบบวนๆนิดๆอะไรเงี้ยครับผมถ้าดูนะคำชะโนดก็เป็นว่า26ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ26นะ262 385นี่ก็น่าจะชนเลขดังอยู่นะครับ8 83เนี่ยก็คือ583เนี่ยชนเลขดังอยู่แล้วนะครับน่าจะยากอยู่ในการเลือกนะครับถ้าไม่ดูนะ อันที่ให้มากที่สุดนะอยู่ที่45นะในบางที่มันเป็น1ต่อ45อยู่นะ1ต่อ45อยู่ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบบาท10บาทละ20อะไรเงี้ย หรือว่าปิดไปเลยไม่ขายประมาณนั้นนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับอ่ะโอเคเอารวมเลขคนดังออนไลน์นะครับเลขคนดังออนไลน์นะครับเรามาดูภาพรวมกันนะครับเจ๊ฟองเบียร์นะเจ๊ฟองเบียร์นะครับ735นะครับ3534แล้วก็3839มันคิดว่ามินจะได้น่าจะได้รวมโพยเป็นแบบนี้บ้างนะครับแบบรวมโพยแบบตัวที่มินชอบโพยที่มินชอบมารวมนะครับกลุ่มน่าจะเป็นแต่ว่าถ้ามีเวลานั่งทำนะนั่งทำไฟล์ไม่อาจจะเขียนเอาเลยง่ายดีนะ เขียนสรุปลงในช่องเลยง่ายดีแล้วก็ในถูกกี่งวดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ได้ดูประวัตินะครับผมอ่ะ ภาพรวมส่วนใหญ่โพยนี้โพยแบบโพยทั้งโพยชุดนี้จะถูกนะครับถูกเพราะว่าเลขจะวนๆอยู่กับเนี่ยอาจารย์ดังๆนี่แหละนะฮะแต่งวดก่อนมันจะหลุดแต่ว่ามันจะเข้าเป็นแบบเลขหน้าด้านหน้า2ตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเมื่องวดก่อนมันจะไม่ได้เข้าแต่งวดที่ผ่านๆมาก่อนหน้านั้นนะคือเข้าตลอดนะครับผม โอ้ยผมอันนี้เขาไม่เอาอาจารย์ดุยพลันมานะครับอาจารย์ดุยพลันที่เข้าตลอดมานะครับเพิ่งหลุดไปงวดเดียวเองนะถ้ามีจะไม่ผิดนะ ก็คือเดี๋ยวดูคลิปเก่าๆแล้วกันนะที่ลงไปก่อนนะครับอาจารย์ดุยพลันนะครับก็จะมีเลขคล้ายๆกับที่ ขอให้มี 705อะไรประมาณนี้แหละ ดูนี้ก่อนแล้วกันแม่น้ำหนึ่งนะครับ792นะครับ496 49แล้วก็4696นะครับมันมีเลขทูบด้วยอย่าดูในคลิปที่เป็นเลขทูบแล้วกันไว้ลงไว้ให้แล้วนะครับผม เจนุบารมีมหาเฮงนี่หลุดมาหลายงวดแล้วนะยังไม่เข้าเลยหลุดมาหลายงวดมาเหมือนกัน378นะครับ814 815นะครับ3839เลขดัง58ดังอยู่แล้วนะครับ8 1 8 4แล้วก็14นะครับเน้นน้อยเน้นน้อยหลุดเวลาหลุดไปค่อยนานนะครับทำให้คนเนี่ยมีโอกาสสูงที่จะกลับเข้ามาเลยนะครับ เลขอั้นไหมมีว่าไม่น่าจะอั้นนะ อาจจะซื้ออาจจะไม่เต็มแต่ว่าไม่ใช่แบบอั้นไปเลยนะเหมือนพวก3839อ่ะไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็น่าสนใจตรงที่เวลาหลุดไม่ค่อยนาน หลุดไปแบบ งวด1 2งวดเดี๋ยวมั่ง2งวดอ่ะงวดหนึ่งก็ โป๊ะเข้า2ตัวโป๊ะเข้า3ตัวเงี้ยยิ่งหลุดนานยิ่งเข้า3ตัว <laughs> น่ากลัวก็น่าจะต้องเก็บไว้หน่อยนะเก็บไว้หน่อยนะ ไว้สักหน่อยหนึ่งแล้วตัว3ตัวเนี้ย906เนี่ยแล้วก็061นั้นสนใจเหมือนกัน0เนี่ยมัน อันนี้ก็0มาบ่อยอ่ะ0มาบ่อยนะครับ ถ้าเป็นเลขไหล567นะที่ตอนนู้นหลุดเป็นงวดที่เป็น0ตอนนู้นนะแล้วก็กลับเข้ามาในงวดก่อนนะ567ก็คือแบบหลาย20งวดอย่างเงี้ย หลุดไปสัก2งวดเงี้ย หลุดงวด2งวดเนี่ยอ่ะ มันก็จะชนกันได้อยู่นะครับ906นะแล้วก็061นะน่าจะเก็บไว้นะเก็บไว้นะ ไม่ใช่เก็บใส่ถุงทิ้งนะ เห็นว่าจัดเอาไว้สักนิดหนึ่งนะครับพอ ติดด้ามนะครับติดด้ามไว้นิดหนึ่งนะครับติดด้ามปืนไว้นิดหนึ่งนะครับ906แล้วก็061นะครับแล้วก็0660เนาะแล้วก็1661แล้วก็17จริงๆเลขสวยนะเลขสวยนะแต่เรามีคิดว่าไม่น่าจะอันด้วยนะ มันก็อาจจะมีปิดอยู่บ้างบางอันเพราะมันใกล้หวยออกแล้วแต่ว่าบางอันน่ะก็ยังให้อยู่นะครับก็ยังให้แบบ ให้เต็มอยู่ ปู่คำแสนนะครับ58283นะครับ48276นะครับ อันนี้มีเพิ่มหมอขวัญแม่นเวอร์นะครับไม่เคยเห็นเหมือนกันมันแบบ ถ้าเขาเพิ่มมาแต่ว่าน่าจะต้องแม่นพอสมควรแหละเทิงอยู่ในกลุ่มนี้ได้นะครับ642นะครับ345 365 523นะครับ3464 4542โซนเดทโซน2ตัวเนี่ยจะเป็น4หมดเลยนะครับซึ่ง แอดมินกลัวเลข4นะครับแต่การกลัวนี่ทำให้ไงตัดเลขออกได้เยอะมากเหมือนกันในงวด เป็น10งวดที่ผ่านมานะครับในไหนงวดที่ผ่านมามีเอา4ตัดออกทิ้งหมดเลยนะ เพราะว่ามันยังไม่กลับมามันยังไม่กลับมาถึงมาก็มายากมาก็มางวดนึงแล้วก็หายไปอีกอย่างเงี้ย4มาแบบยากมากจริงคือไม่ใช่เป็นเลขไหลที่มาแบบติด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 กันนะครับ น่าจะเป็นตัวที่แบบดับนานมาก รอบนี้ดับไปน่าจะสัก10 11งวดอ่ะ10หรือ11งวดอ่ะ คือเวลาพอมาก็มางวดนึงแล้วก็หายไปเลยอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ใช้4ค่อนข้างน่ากลัวแล้วก็ใช้เป็นเลขดับได้ดีนะครับใช้เลขดับได้ดีเพราะว่า ท่านเองทำโพยเลขดับนะมันก็ให้4ไปเรื่อยๆทุกงวดทุกงวดทุกงวดนะนี่ก็จะเข้าทุกงวด11งวดแล้วไม่ผิดเลย เป็นไงล่ะสุดยอดไหม ดับบนดับล่างนะ ออกโพยเองดีกว่านะ เดี๋ยวหลังออกโพยเองกันดีกว่านะอันนี้คือจากสถิตินะ นี่ก็ใช้สถิติแล้วออกโพยเองสวยๆนะฮะ เนี่ย อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามีลองไปดูก่อนว่าโพยไหนไม่ลืมลงอีกบ้าง อันนี้ไม่รู้เอ๊ะไม่ลืมลงว่าลืมลงนะครับถึงลงนะครับไงก็ต้องลงให้ครบก่อนนะ เผื่อใครจะชอบตัวไหนจะเลือกซื้อกันได้นี่ก็คือเหล่าโพยที่มันคิดว่าถ้ายังไม่ลงในช่องนะครับจำไม่ได้ว่า ลืมลงไปหรือเปล่านะครับนะ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับวันนี้หวยออกแล้วนะครับเวลานะสักบ่าย 3กว่าบ่าย 4นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านที่ดูนะครับหรือว่าเป็น FC ช่องนะครับให้ทุกท่านเลยนะครับถูกรางวัลกันทุกคนนะครับผม ถูกรางวัลที่1นะครับ2ตัว3ตัวถูกหมดเลยนะครับผมเลขท้ายลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลต่างๆหวย นั่นแหละครับ ถูกกันทุกคนเลยนะครับจะมีเงินทองใช้นะครับปณิประสินต่างๆนะครับ ก็ขอบคุณท่านที่ติดตามช่องนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ